สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็เงิน 5,000M นะครับเอาไปเพิ่ม damage ได้เท่าไหร่นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำให้ดูนะครับโดยส่วนตัวผมแล้วนะครับผมคิดว่า 5,000M เอาไปซื้อกำไลเซียน่าเจาะเกราะคุ้มที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับผมจะรีวิวให้ดูว่ามีกับไม่มีมันต่างกันขนาดไหนนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกัน2ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้ทันทีนะครับไม่มีซ่อมนะครับ และถ้าจะเติม gem เกม Cabal นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม RICHMAN Shop นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับที่สำคัญทาง RICHMAN Shop ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire Call of Duty นะครับผมหรือจะเป็น PUBG Mobile ROM และอื่นๆอีกมากมายยังไงกดลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาเท้าความมันก่อนเลยเนื่องจากมีหลายคนบอกว่าพี่ดูยังไงครับกำไลที่เราจะซื้อมาเนี่ยนะครับว่ามันจะต้องปลดมาให้เราแล้วอย่างของผมเนี่ยซื้อแบบปลดมาให้เราแล้วนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ของผมเนี่ยเมื่อคุณถอดออกเนี่ยเอารับตังค์ก่อนนะครับ รับตังค์ก่อน เมื่อคุณถอดออกเนี่ยคุณสามารถขายได้นะครับผม ถามว่าได้จริงเหรอนี่ไง ผมตั้งให้ดูเห็นนะ เนี่ยผมตั้งให้ดูเนี่ยเห็นนะ เห็นไหมครับผมว่าของผมตั้งได้นะครับทีนี้เรามาดูว่าเฮ้ยทำไมบางคนบอกว่า ตั้งได้บ้างตั้งไม่ได้บ้างนะครับผมมันเป็นยังไงกันแน่นะครับอ่ะเรามาดูครับ วิธีที่เราจะดูนะครับอันนี้นะครับคืออันที่ไม่สามารถถอดขายได้ก็คือมันจะเขียนตัวสีเทาๆว่าไอเทมผูกมัดเมื่อสวมใส่ นะครับอันเนี้ยต่อให้ออฟดีแค่ไหนก็แล้วแต่คุณซื้อมาเนี่ยคือคุณก็ไม่สามารถขายได้เว้นแต่ว่าคุณเอาไปปลดนะครับมันจะมีหินปลดอยู่นะครับผมดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องไปเสียเงินซื้อหินปลดอีกเป็น 1000M นะครับผมดังนั้นถ้าคุณจะซื้อเนี่ยนะครับคุณต้องซื้ออันที่มันปลดมาให้แล้วนะครับอันไหนปลดมาให้แล้วมันเป็นยังไงพี่นี่ครับตรงนี้มันจะเขียนว่าลบ drop ไม่ได้นะครับคำว่าลบ drop ไม่ได้เนี่ยก็คือหมายความว่าคุณจะถอดใส่กี่ครั้งก็ได้คุณจะไปลงขายประมูลเวลาคุณนอนก็ได้นะครับบางคนก็ชอบทำอย่างนั้นนะครับแล้วแต่อารมณ์นะครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคครับต่อมาครับวิธีเลือกซื้อนะครับในส่วนของกำไลเซียน่าเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าคุณไม่ต้องมองอะไรเลยครับคุณดูแค่ว่ามันมีออฟเจาะเกาะเนี่ยพอแล้วนะครับเพราะว่าส่วนข้างบนเนี่ยผมบอกเลยว่ามันห่างกันแค่ไม่กี่ร้อยครับ100 200นะครับต่อให้ออฟสวยๆเลยเว้นแต่ว่ามันจะสวยจริงๆอ่ะนะครับแบบมันแบบว่า999อย่างเงี้ย crit damage 999ทั้งแถวเลยอย่างเงี้ย โอเคอย่างนั้นอ่ะมันก็อาจจะห่างขึ้นไปหน่อยแต่ถ้าเกิดว่า crit damage 12นะครับมาเทียบกับออฟเนี้ยมันก็พอๆกันนะครับผม มันพอๆกันครับดังนั้นเนี่ย ให้เราเน้นที่ตรงนี้ดีกว่าครับ ออฟเจาะเกาะเนี่ยนะครับผม50เนี่ยครับ max cri rate อีกเนี่ยนะครับแล้วก็ attack 25นะครับเราต้องเน้นตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับและวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาลอง test ให้ดูแล้วกันนะครับว่า กำไล2อันเนี้ยนะครับเนี่ย อันนี้นะครับก็คือออฟอันหนึ่งนะครับผมซื้อมา 2,500M ผมซื้อใน live stream ไปดูได้เลยไปย้อนดูในไลฟ์ได้เลยอันนี้ก็เช่นกันครับผมก็ซื้อมา 2,500M เช่นกันพอตั้งขายอยู่นานแล้วก็ขายไม่ออกทีนะครับถึงแม้ว่าผมเห็นออฟมันก็922ถามว่าออฟมันดีไหมมันก็สวยอะแต่ว่ามันก็ตั้งอยู่นานนะไม่มีคนซื้อเหมือนกันนะผมก็เลยดึงมานะครับ 2,500 เพราะผมคิดว่ามันถูกเพราะว่าที่ผมคิดว่ามันถูกเพราะอะไรรู้ไหม มันปลดมาแล้วดังนั้นแม่งโคตรถูก คือมันโคตรถูกอ่ะผมบอกเลยกำไร2อันนี้ยังไงกูก็ซื้อนะครับ 5,000M กูยอมนะครับและคุณมาดูกันว่า 5,000M เนี่ยที่ผมเสียไปผมได้ damage ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณอย่าลืมนะ คุณอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ของผมเนี่ยมันก็ เยอะแล้วนะ พวกอะไรพวกนี้ถ้าการที่เราจะขยับซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วให้ได้ damage ขนาดนี้มันยากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับเราไปดูกันก่อนเลยครับคลิปแรกครับ ผมจะไปลองตีในดัน Awake มังกรไม่ใช่ถึงต้องบอกว่าในดัน Awake ลาวาให้ดูนะครับผม นี่นะครับ2อันนะครับผมที่ผมใส่อยู่นะครับตอนนี้ใส่นะ รอบนี้ผมจะไปตีแบบใส่ให้ดูนะครับ ไปครับทุกอย่างผมจะทำเหมือนกันหมดนะ เนี่ย ดูนะหลังจากฟาดฟาท่านนะครับเราต้องดูฟาท่านนะ ฟาท่าน3แล้วครับปึ้งเราฟาดไปครับเห็นไหม ผมตีตัวนี้เนี่ย 30,500 เลยนะ 30,565 ดังนั้นนะครับกำไล2วงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งช่วยให้คุณตีแรงขึ้นเยอะมากนะครับผม แล้วเดี๋ยวคุณดูคลิปต่อไปคลิปต่อไปเนี่ยคือไม่มีนะครับผมก็คือเอาง่ายๆว่าคือไม่ได้ใส่อะนะครับผม โอเคนะครับก็ขอตีไปเรื่อยก่อนแล้วกันนะครับผม ขอไปนะครับ แล้วกอดีกว่าปึ้ง โอเคนะครับเราก็ข้ามบอส2บอสไอ้นั่นมาแล้วนะครับทีนี้เราจะมาถึงประตูสุดท้ายแล้วนะครับรอ cooldown นะครับรอ cooldown รอ cooldown ในส่วนของ skill แปลงร่างผมแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาลองดูว่าบอสท้ายนะครับว่าเราจะตีเท่าไหร่นะครับบอสตัวแรกเราตีไป 30,500 ใช่ป่ะ36,000ก็ได้ตีไปง่ายเลย 30,600 นะครับ ไปครับปึ้ง กดออร่า buff ม่วงให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หน้าแดงเราจะเปิดตรงตัว E นะครับผมE ใหญ่ E เล็กก็แล้วแต่คุณ นะครับผม ตีไปเรื่อยครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้เนี่ยบังกรมันจะ warp เรานะเราจะทำ damage ไม่ทันครับดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งรีบกดหน้าแดงครับ อย่าเพิ่งรีบกดหน้าแดงเชื่อผมผมลองมาแล้วผมลงมาไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้วเป็นพันๆรอบแล้วมั้งโอเคนะครับฟาท่าน3แล้วกด buff หน้าแดงฟาดครับผม 30,000 นะครับผม 30,919 เอาง่ายๆ 31,000 แล้วกันปัดเศษไปครับผม ปัดเศษไปเลยง่ายๆครับบอสตัวนี้ผมตี 31,000 นะครับผม ส่วนตัวนู้นตี 30,500 นะครับผมง่ายๆเลยชัดๆนะครับไม่ต้องมีอะไรให้มันมากความ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นที่ผมลงดันให้ดูนะครับในส่วนของการใส่กำไลเซียน่าสองข้างนะครับเป็นเจาะเกาะนะครับผม โอเค ต่อมานะครับเรามาดูคลิปต่อไปนะครับคลิปที่2ครับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็จะถอดในส่วนของกำไลเซียน่าออกครับ ไป แล้วเราก็เข้าไปครับตามปกติครับ แปลงร่างตี โอเคหน้าแดงมาแล้วครับ เดี๋ยวพอครบฟาท่าน3มันจะเริ่มดูนะครับปึ้ง ตีไป 26,700 นะครับผม 26,700 โอ้โห หายไปเยอะนะ เอา700ไปหักกับ500อันนู้นเลยก็ได้นะ ห่างกัน 3,000 นะครับผม ผมบอกเลยห่างกัน 3,000 นะบอสตัวแรกอ่ะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราข้ามไปดูบอสตัวสุดท้ายกันดีกว่า ปริยะ ปริยะตบยุงปริยะ ไปดีกว่า ขอสะกิดสักสองที ปัง ปัง โอเคที่จะตีประตูครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ กดบัฟม่วงครับ เยี่ยมนะครับกดออร่าครับแล้วก็ตีครับผม ตีไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่เราบอกนะครับว่าต้องถึงตัว E ก่อนนะครับโอ้โหขนาดดูจาก damage ตอนนี้ยังหายไปเยอะนะครับผม เรามาดูกันรอบที่แล้วเราตีไป 31,000 นะครับเรามาดูรอบนี้เราจะตีเท่าไหร่ อ่ะมาแล้วครับฟาท่าน3แล้วปึ้งปึ้งโอ้โหเหลือ 27,000 อ่ะ <laughs> เหลือ 27,000 อ่ะคิดดูแล้วกัน ค่อนข้างไอ้นี่นะ เยอะอ่ะ มีไปครับ 27,164 นะครับ ดังนั้นนะครับสรุปได้เลยนะครับคร่าวๆเลยง่ายๆเลยนะครับ damage ห่างกันประมาณ 3,000 ถึง 3,000 กว่าเลยนะ ก็ส่วนตัวนะครับคุณก็ลองคิดดูเองแล้วกันว่า เงิน 5,000M เนี่ยนะครับที่ผมบอกอะนะครับ นี่นะครับผมให้ดูออฟอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เงิน 5,000M นะครับคุณได้2วงอะกับการที่คุณใช้เงินประมาณ 4,000 กว่าครับประมาณ 4,000 นิดๆมั้ง ป่ะ 4,000 นิดๆป่ะ น่าจะประมาณนั้นนะครับผม โอเคนะครับ แหวนเทมปัสอย่างที่ผมบอกนะครับผมสรุปให้เลยนะครับมันไม่คุ้มนะถ้าเกิดว่าเราทำแหวนเทมปัสตอนนี้นะครับคืออ่ะเรามาดูกันแล้วกันว่าราคามันจะลงไม่ลงนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าแหวนเทมปัสอ่ะมันอยู่ในหมวดไหนอะเด มันน่าจะอยู่ craft item ป่ะ ไม่ใช่ craft item quest item แล้วก็อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ mission item นี่ไง เจอแล้วเห็นป่ะ คุณดูดิแหวนเทมปัสวงหนึ่งอ่ะ 2,400 อ่ะเห็นป่ะ เนี่ยนะครับ ทั้งที่เซิร์ฟ L อ่ะวงหนึ่ง 700M เองครับดังนั้น 2,400M เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่คุ้มครับยังไม่ควรจะทำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มี อะไรจะทำแล้วก็ทำได้นะ ก็ถ้าผมสรุปให้คร่าวๆก็จะโดนประมาณสัก 4,000M ได้นะครับในการทำแหวนเทมปัสนะ แล้วก็ไม่ใช่ 4,000M ธรรมดานะ 4,000M ที่ถอดขายไม่ได้ด้วยนะครับก็ต้องลองดูเอานะครับว่าคุณชอบแบบไหนนะครับอย่างที่ผมบอกอะนะครับผมลองรีวิวให้ดูแล้ว damage ห่างกัน 3,000 นะครับก็คิดดูแล้วกันว่าเงิน 5,000M แต่เพิ่ม damage ให้คุณประมาณ 3,000 คุณโอเคหรือเปล่า สำหรับผมบอกเลยว่าผมโอเคเป็นอย่างยิ่งนะครับบอกเลยว่ามันเจ๋งมากด้วยนะครับถ้าการที่มีเนี่ยนะครับมันทำให้เราผ่านดันอะไรพวกนี้ ง่ายๆเลยนะครับจบดันง่ายๆนะครับยังไงก็ฝาก NgorCH Channel ไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับ FANTECH กับ RICHMAN SHOP ครับผมบ๊ายบายจ้า